คือของพวกคุณเนี่ยคือมาปลดล็อกใช่ไหมแล้วก็ฟังอาจารย์ไปอย่างเดียวเนี่ย มันจะค่อยๆพลังงานมันจะคาพอสุดท้ายแล้วพอตัวสุดท้ายปั๊บ มันจะมีอาการคาที่หัว นะฮะเพราะว่าตัวธาตุรู้หรือตัวมโนธาตุหรือจิตมโนวิญญาณนี้มันสลาย มันกลับมาห่อหุ้มไม่ได้แล้วที่คุณเพนพูดเมื่อวานใช่ไหมคุณวราพรก็เป็นเยอะไหม
ก็เมื่อวานนี้ก็ ไม่เยอะค่ะอาจารย์ก็เป็นแบบมันเหมือนแบบ เหมือนมีเมฆบังอยู่ตรงเนี้ย
นั่นแหละ
แต่วันนี้พอตื่นเช้ามามันก็หายไปแล้ว
มันเป็นพลังงานที่มันตกค้างอยู่นะฮะ
ค่ะ
ของเจ้ามโนวิญญาณพอมันเข้าไปควบคุมสมองเราไม่ได้
อืม
ควบคุมความคิดเราไม่ได้อะ
ค่ะ
มันก็ตกค้างอยู่แล้วมันก็ สลายออกไปลูกศิษย์ผมนะทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ต้องฟังเขาจะต้องฟังมาเปิดดวงปัญญาฟังแล้วมันจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นของเดิมออกไปพลังงานพวกนี้มันจะเกิดสัมมาทิฏฐิมันถึงไม่ค่อยเป็นอาการหนักไงบางคนทำไมไม่โพ่งไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็ คุณเข้าใจมันเรื่อยๆนั่นแหละคือมัน ค่อยๆถอนออกทีละนิดมันไม่ได้แบบว่าเข้าใจทีเดียวไง
ใช่ค่ะ
มันก็เลยต่างกันอ่ะ
หนูก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะ
นึกออกไหม เหมือน เรายกของอะไรมาเราไม่ได้แบกหนักทีเดียวเราค่อยๆเทออกให้มันเบาขึ้นอย่างเงี้ยค่อยๆไม่ได้แบบมารู้ตัวทีเดียวกูยกเต็มตัวเลยแล้วก็โยนทิ้งอย่างนั้นมันก็สบายแต่เรารู้เริ่มรู้ว่าอันนั้นหนักอันนี้ไม่หนักเราก็ค่อยๆวางไปเรื่อยๆคือของผมมันเป็นสัมมาทิฏฐิ อย่างเดียวมันเข้ามาเห็นไม่ได้แบกอะไรไว้ไงคือไม่ให้แบกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยค่อยๆวางทีละอย่างทีละอย่างค่อยๆเข้าใจไปมันไม่เหมือนผมอ่ะ
อืม
ผมมันไม่มีใครมาชี้ไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลเลยไม่เจอพุทธเจ้าอ่ะ เราต้องมาเป็นโพธิสัตว์ซะเองอ่ะ
อืม
ต้องมาช่วยคนซะเองมันก็เลยตุ้มเดียวเลยของผมอ่ะ
อืม
คือมันค้นหาใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ค่อยมันไม่ได้เอาออกอะไรเลยอ่ะ มันไม่ได้เอาอะไรออกที่ว่าพอมันมา มีสติสมาธิอยู่ในตัวเองโอ้โหมันค้นหาใหญ่เลย
อืม
มันก็แบกความคิดความจำอยู่นั่นน่ะแต่ผมไม่ได้อยากไปสอนใครไงไม่ได้ไปเจอครูบาอาจารย์นู่นนี่นั่นไงเราก็เลยค้นหาตัวเอง พอมันรู้ว่ามันหลงแค่นั้นมันถอนออกไปทีเดียวมันถึงออกไปเกลี้ยงเลยทีเดียวเลยมันเหมือนหลุดออกจาก เหมือนเราแบกก้อนหินใหญ่ๆไว้อะ แล้วเรารู้ว่าเราแบกแล้วมันก็โยนตุ้มไปทีเดียวมันถึงสว่างไสวถึง เหมือนหลวงตามหาบัวแหละก็เลยพูดยากหลวงตามหาบัวแบกมาเยอะกว่านะ แกแบกมาไม่รู้กี่ปีพอแกรู้ว่าแกหลงแกพลิก
อืม
ฉับพลันนะมันไปคนละเรื่องเลย
ค่ะ
มันวางอุปทานทั้งหมดอะแต่ของเราค่อยๆวางทีละเปาะ ลูกศิษย์ผมหลังๆมาเนี่ยที่ให้มาเก็บงานก็วางไปทีละเปาะไง
หนูก็เข้าใจผิดมาตั้งนานเลยแบบ
อาจารย์ ใช่
ว่าต้องโพ่งอย่างเดียวอะไร
ก็เราไปยึดเอาตรงนั้น
อืม
ตัวนั้นมันก็ถ้ายังไม่เป็นตรงนี้ก็ไม่มีทางก็กลับมากำเริบอีกไอ้ตัวที่โพ่งสว่างอะนะฮะมันยังไม่ใช่มันเป็นอาการที่อาจารย์จี้เข้าไปแล้วมันเหมือน
ค่ะ
มันปล่อยตัวเองมันไม่กระทำอะไรตอนนั้นแต่มันยังไม่เกิดปัญญาอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าประมาทในธรรมไงเกิดอย่างนี้ก็ต้องฟังไปฟังไปเพราะว่าตอนเนี้ยมันปล่อยหมดแล้วมันก็ต้องเดินต่อไป ฟังไปอย่าไปหลงความรู้ไง เพราะจังหวะเนี้ย พอมันเหมือนมันโพร่งมันปล่อยแล้วมันไม่มีอะไรไง ตัวมโนมันเหมือนมันหลุดไปชั่วคราวอ่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยด้วยตัวมันเองยังไม่หมดเชื้อทีนี้มันไปเก็บเอาความรู้ หนักเลยทีเนี้ยยาว มันเป็นกรรมแล้วยากแล้ว ไม่มีวันที่จะนั่นออกมาไปอมความรู้ มโนธาตุตัวเนี้ยพอมันปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนมันปล่อยอ่ะมันปล่อยที่มันยึดอยู่อ่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้ปล่อย 100% มันต้องมีปัญญาทำลายมันอีกไงจะต้องฟังอาจารย์ไปอีกแต่คนพวกนี้บางคนประมาท
ค่ะ
พอไปฟังอาจารย์มันเก็บเอาความรู้ไง เก็บเอาความรู้เก็บเอาความรู้เนี่ยมโนธาตุครับ พอมโนธาตุมันออกมาแล้วธาตุรู้นี่ออกมาหรือจิตมโนมันลอยออกมาแล้วดันไปหลงมัน นี่แหละที่ผมบอกว่าอย่าประมาทในธรรม เนี่ยมันเป็นเส้นยาแดงผ่าแฝดเลยมึงจะวิปลาสกับมึงจะ เข้าสู่หมวดปกติมนุษย์ธรรมดาเนี่ยตรงนี้เอง ที่ว่าวิปัสสนูกับวิปัสสนาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตรงเนี้ย แทนที่จะเกิดวิปัสสนาแล้วก็ค่อยไม่ประมาทในธรรมฟังคลิปอาจารย์แล้วทำลายไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะแต่นี่กลายไปเป็นพอมันหลุดออกมาแล้วไปเห็นสภาวะคือมันยังไม่ได้หลุดหรอกคือมันเหมือนมันปล่อยตัวมันเองอ่ะปล่อยไอ้ไม่ใช่ปล่อยตัวมันเองปล่อยไอ้อะไรนะ
ค่ะ
ขันธ์น่ะขันธ์น่ะความที่ว่าโอ้ยยึด ไปอยากจะรู้อ่ะปล่อยตัณหาตอนแรกอ่ะ
อืม
แต่มันยังไม่ได้ปล่อยตัวมันเองไงมันต้องเอาปัญญาลงไปอีกมันเลยกลายเป็นพอประมาทไง พอไปได้ความโล่งความอิสระเบาสบายตรงนั้นน่ะ ทีนี้ไปหลงรู้ไปหลงรู้ก็เลยเป็นวิปัสสนู
ไปติดสภาวะ
หลงสภาวะตรงนั้นต้องการโพ่ง
ต้องการบอก
แล้วไอ้พวกโพ่งๆนั้นก็เชื่อมั่นตรงนั้น มันเป็นด่านแรก มันเป็นสัญญากรรม นะฮะ ผมจะไถ่ถอนสัญญาทั้งหมดเลยทุกตัวทุกเม็ด เพราะฉะนั้นจนมันหมดสัญญากรรมทั้งหมดเพราะไอ้สัญญากรรมนี่แหละมันปรากฏขึ้นมา มันก็ครอบงำเราไปปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเกิดเวทนาความพอใจไม่พอใจความแบ่งแยกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เราไม่สามารถเกิดญาณชนิดเด็ดขาดได้นะฮะที่จะทำลายเจ้ามโนวิญญาณตัวเนี้ย พอมันหลุดออกมาแล้วก็จริงมันพลิกออกมาแล้วก็จริง แต่ตัวมันยังไม่ดับไปไม่หมดเชื้อจริงๆมันกลับมายึดได้เป็นวิปัสสนูได้
อืม
ไปยึดเอาความรู้ นะฮะ นั่นแหละ มันถึงเป็นเรื่องที่แบบว่าประมาทไม่ได้นะ ลูกศิษย์ผมถึงเดินตามมาตรงเนี้ย ฟังตั้งแต่แรกอ่ะ
ค่ะ
ดีฟังไปเรื่อยๆ ปลดดวงปัญญาแล้วยิ่งสบายยิ่งฟังไปเรื่อยๆไม่ต้องหนีจากอาจารย์
ยิ่งเข้าใจ ดวงปัญญา
ใช่มันเข้าใจไปเรื่อยๆเลยเขาเรียกว่าสมาธิเห็นถูกถึงยังมันยังไม่เห็นตัวสุดท้ายก็ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ช่วยได้ทั้งหมดแหละถ้าพระเดินตาม ไม่มีปฏิฆากับอาจารย์น่ะไม่คิดชั่วคิดเร็วมันไม่ฝังสัญญากรรมไม่ไงเพราะว่ามันมาด้วยบริสุทธิ์มั่นใจในอาจารย์นั่นแหละ แล้วเราก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อยฮะ
เต็มร้อย <chuckles> เต็มร้อยเลยค่ะ <chuckles>
ใช่นั่นแหละมันจะต้องมีตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้ายังมีความลังเลใช่หรือเปล่าดูถูกบางทีอะจับจ้วงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นกรรมตัวนั้นขวางไว้
อืม
ตัวนี้มันละเอียดนะมันเป็นมิติเพราะไอ้ตัวมโนมันได้สร้างกรรมส่วนหนึ่งไว้อะ
อืม
นะฮะ มันก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไถ่บาปตรงเนี้ยต้องมาขอขมา ส่วนที่เราทำผิดไป ใครที่มีลูกศิษย์เหมือนกันถ้ามีใครคิดแบบนี้ต้องมาขอขมาตรงเนี้ยให้ส่วนตรงเนี้ยมันถูกทำลายไปก่อน ต่อให้สำนึกผิดเฉยๆอ่ะ
อืม
มันเป็นการล่วงเกินไปแล้วตรงนั้นนะภายในไม่ได้ล่วงเกินร่างกายผมนะ
อืม
คือล่วงเกินความรู้ของอาจารย์ปรามาส
อืม
ในสิ่งที่อาจารย์มาพร่ำสอน กลับไปดูถูก อย่างเงี้ย นั่นแหละครับ คนพวกนี้ถึงต้องมีการ ขออโหสิอีกรอบหนึ่งก็คือ มา คุยกับอาจารย์อีกมาสารภาพบาปไถ่บาปเป็นการไถ่บาปสำนึกผิดเขาเรียกสำนึกผิด
ค่ะ
ภายในมันก็จะเป็นสิ่งดี
อืม
นะฮะ ใครที่ฟังอยู่ก็ตามนะฮะ ไม่ว่าลูกศิษย์ เก่า หรือลูกศิษย์ใหม่ที่กำลังเข้ามาฟัง ยังไม่เปิดดวงปัญญาก็ตามนะฮะ เพราะสิ่งที่ผมทำกุศลอยู่แล้วทำการกุศลตัวเนี้ยที่ทำคลิปออกไปสรรหาสิ่งดีๆอุปมามาสารพัดซึ่งคุณไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหน ไอ้เรื่องแบบเนี้ย อาจจะมีคนที่ก๊อปปี้ผมแต่วิธีการที่เขียนอธิบายบางอย่างแยบคายว่าตัวนั้นตัวนี้จะนำแนกแจกแจงอ่ะแล้วไม่มีในพุทธวจนะด้วยตัวเนี้ยที่ผมจำแนกแจกแจงนะ ฮะ แม้แต่คำสอนพระเจ้าพุทธวจนะสร้างอวิชชาตัณหาอุปาทานก็สอนให้เรากระทำแล้วก็พูดเรื่องมโนวิญญาณเฉยๆแต่ไม่รู้จักวิธีทำลายมัน กำจัดมัน การสืบทอดของมันแต่อาจารย์เห็นวงจรทั้งหมดแล้วก็เป็นบุญกุศลที่ได้มาดูคลิปเวลาเขียนกระดานเวลาอะไรเจาะลึกที่สุดแล้ว
อืม
นะฮะ เพราะว่าคนน่ะ มันล้างความเชื่อแรกไม่ได้ไงก็เลยยึดติดในรูปลักษณ์ของผมอย่างเงี้ย เชื่อว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ก่อนถึงจะฟังแบบนี้ไม่ฟังอย่างเงี้ยนั่นแหละคือการปรามาสแต่มันยังไม่ได้รุนแรงนะ
อือฮึ
แต่ถ้าถึงขนาดดูถูกดูหมิ่นผมอะ มึงหลงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนี่ขูดเสร็จเลยคนพวกนี้จะห่างไกลออกไปหมดเลยเกิดอีก ไม่รู้กี่ชาติก็ห่างไกล เพราะมันต้องทำลายส่วนนี้ก่อนไง
อืม
ส่วนที่มันคิดไม่ดีไว้มันเป็นกรรมข้ามภพชาติไง
ค่ะ
มันเป็นสัญญากรรมที่ผูกไว้ในส่วนลึกอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำนึกบาปไม่พอมันเหมือนองคุลิมานเห็นไหม
อืม
องคุลิมานสำนึกผิดจริงๆเขาก็ยอม ไปนั่งพอไปบิณฑบาตโดนทำร้ายทุกอย่าง
อืม
ปาก้อนหินปาอะไรเลือดเต็มตัวหมดเลยองคุลิมานก็ยอมสำนึกผิดไถ่บาปไงตายก็ตายอ่ะ
อืม
คือสุดท้ายพอเราก็ตายใช่ไหมเพราะสิ่งที่เราทำ มันเลวร้ายการฆ่าชีวิตคนอื่นเนี่ยเขาปาหินแค่เนี้ย
อืม
มันยังไม่นั่นหรอกไม่เพียงพอหรอกแต่สิ่งที่เราทำผิด คือองคุลิมานมองข้ามความตายไปแล้ว
อืม
เมื่อยอมพุทธเจ้าแค่นั้นเอง ถึงพุทธเจ้าก็สอนได้ง่ายไงแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เอาความรู้ที่มันเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิชี้ให้เห็นได้ง่าย เพราะว่ากรรมตัวนั้นมันบังเราไว้มันขวางชี้ยังไงก็ไม่เห็นบางคน
ค่ะ
เพราะว่ามันบัง มันมีสิ่งคิดไม่ดีอ่ะ ตัวนี้สำคัญมากเลย ชี้ไปยังไงทั้งที่มันน่าจะเห็นนะมันไม่เห็นน่ะมันไม่เข้าใจอ่ะเพราะมันมีตัวคาอยู่ข้างในนั่นแหละ ตัวที่มันเป็นวิบากอยู่ ผมว่า เมตตาลูกศิษย์ทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนไหนที่คุณทำผิดแล้วคุณควรสำนึกถ้าคุณไม่สำนึกคุณยิ่งสร้างกรรมไปเรื่อยๆยิ่งดูถูกอาจารย์ไปเรื่อยๆยิ่งหนาเข้าไปอีกมันเป็นสัญญากรรมของคุณอ่ะที่มันสร้างกรรมไปเรื่อยในลึกๆของคุณ
ค่ะ
ทำให้มันบังเส้นทางตรงนี้ อาจารย์มาเผยแพร่เนี่ยสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ตัวแก่นนะ เอ้ยเอาหลงนู่นนี่นะตัวแก่นนี่มันชี้ให้เห็นเลยนะให้พ้นออกไปจากตรงนั้นนะ ตอนนี้พลังงานทั้งหมดหาย
หาย
นั่นแหละ
ไม่ปวดแล้วไม่มึนแล้ว
ทีนี้เราไม่ต้องอยู่ไม่ต้องใช้ความคิดก็ดำเนินชีวิตได้
ค่ะ
ใช้ทีหลัง
ใช่ <chuckles>
อยู่แบบ อยู่เหนือความคิดปรุงแต่งอ่ะแต่ไม่มีที่อยู่หรอกนะคืออุปมาพูดเฉยๆไม่ได้อยู่กับอะไรหรอกมันเป็นของมันเองอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คิดไม่ได้จำไม่ได้อยากรู้อะไรเดี๋ยวความคิดความจำมาเองเดี๋ยวมันรู้เอง
อืม
มันเกิดเอง ไม่ต้องรักษาสติรักษาศีลอะไรเพราะมันเห็นหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เห็นสภาวธรรมหมดไม่หลงแล้ว แล้วกลับเมืองนอกเมื่อไหร่นะ
วันที่26ค่ะอาจารย์
นะฮะ ผมต้องบอกว่าฟังของผมเนี่ยมันล้างมิจฉาทิฏฐิตรงไหนที่มันติดมันขัดออกคนที่เปิดปัญญาแล้วเห็นตรงนี้นะยิ่งไปฟังอาจารย์มันยิ่งเคลีย
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ร์หมดเลย จากบางอย่างที่มันติดขัดเหมือนมันยังคานิดๆหน่อยๆมันจะเคลียร์หมดเลย
ก็ตอนที่หนูยังไม่ได้มาเปิดดวงปัญญาหนูฟังหนูก็ฟังอาจารย์ทุกวันนะคะแต่มันก็ไม่
นะฮะ
ลงใจตลอดอ่ะมันจะแบบแต่พอมาเปิดดวงปัญญากลับไปหนูก็ฟังเหมือนเดิม
เพราะผมชี้ข้างในแล้วไงมโนธาตุมันปรากฏขึ้นมาแล้วไง
ค่ะ
ชี้ให้เห็นว่าเห็นระบบภายในแล้ว
แล้วหนูก็บอกเอ๊ะ
ให้รู้ให้เห็นแล้ว
ทำไมก่อนยังไม่เปิดดวงปัญญาทำไมไม่เข้าใจตรงนี้เลย
มีหลายคนที่พูดแบบคุณวราพร
ใช่ ค่ะ
เพราะมันยังไม่ปลดล็อกยังไม่เปิดดวงปัญญาบางคนฟังมันเหมือนอาจารย์ใช่แต่ทำไมมันเหมือนเข้าใจแต่ทำไม
อืม
มันเหมือนยังไม่นั่นมันต้องมาเปิดผมต้องเปิดปลดล็อกข้างในแล้วชี้เส้นทางข้างในให้เห็นก่อนไงให้รู้ให้เห็นแล้วอย่าประมาทอย่าไปหลงกับความรู้แค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
เดินตามเส้นทางอาจารย์
ค่ะ
เพราะชี้ ให้เห็นมรรคจิต
อืม
เห็นการทำงานของจิต
ค่ะ
มันถึงขั้นแบบว่า ญาณแล้วไงพอมาเปิดแล้วให้เห็น
อืม
ให้ชี้เห็นเลยมันเป็นอย่างนี้ ให้เริ่มเห็นให้เริ่มเกิดญาณแสงสว่างนำทางไปก่อน
ค่ะ
นั่นแหละอย่าหลงไปปิดไฟไปปิดแสงสว่างตัวเอง อย่าประมาทในแสงสว่างอาจารย์แค่นั้นที่อาจารย์ชี้ให้มันเป็นเส้นทางเดินครับผม
จะไม่ประมาทเลยค่ะ
นั่นแหละ เพราะเราจะเห็นถูกหมดเนี่ยมันจะทำลายความหลงผิดหมดเลย ตรงไหนที่มันค้ามันคามันคล้องอยู่มันจะถูกล้างออกไปหมด นะฮะ <coughs> ผมอ่ะมันมีอยู่สองส่วนที่ผมสอนหนึ่งอย่าประมาทเดินตามมรรคมีองค์แปดทางชีวิต
ค่ะ
ส่วนมรรคจิตมันเป็นมรรคละเอียด <coughs> ตรงเนี้ยต้องเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งแล้วเราจะใช้มรรคทางโลกได้อย่างผู้ไม่หลง
ค่ะ
ผู้มีปัญญา นะฮะ เพราะเมื่อเราทำมรรคจิตมรรคผลนิพพานเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรก็เหลือชีวิตทางโลกใช่ไหมล่ะส่วนที่เราจะใช้
ค่ะ
พึงความไม่ประมาทไงในชีวิตการ ดำเนินชีวิตทางโลกแค่นั้นเอง แค่นั้นส่วนข้างในถ้าเรา ทำลายมันสิ้นแล้วหมดหลงแล้วทำลายเชื้อมันหมดแล้วมันก็ไม่มีความประมาทแล้วข้างในนั่นนะเหลือแต่ภายชีวิตที่เดินไปไงเพราะเราจะต้องเจอสิ่งแวดล้อมบททดสอบทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราแข็งแกร่งเกาะคุ้มกันไงฮะ ผมมันแข็งแกร่งทางโลกมาหมดแล้วเพราะผมโดนมาหมดเลย
ค่ะ อืม
พอผมถึงทำแล้วผมถึงไม่ค่อยนั่นทางโลกไง <coughs> เจอทุกข์เจออะไรเจอบททดสอบมาใช้ชีวิตแบบ ลำบากมาหมดแล้ว ทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้บูชาเงินอ่ะ
อืม
มีแต่ ให้คนเมตตาคือทางโลกผมทำมาดีหมดแล้วนะ ไม่ได้บูชาเงินไม่ได้มีความโลภนำชีวิตมาขัดเกลาทั้งสิ่งเหล่านี้มาหมดแล้ว มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมาหมดแล้วอะตรงนั้นส่วนทางโลกนะตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่เข้ามาถึงทางธรรมพอมาทางสำเร็จทางโลกมันดีอยู่แล้วไงพอเรากลับไปเราก็ยิ่งฉลาดยิ่งเข้าใจมันมากขึ้นพอเห็นทางธรรมเนี่ยนะฮะถ้าทางโลกขัดเกลามาไม่ดีอ่ะ มันก็เข้าถึงมรรคจิตยาก
ค่ะ
ถึงเข้าถึงไปมันก็ทำลายอาสวะไม่หมดมันก็กลับไปหลงได้อีก
ค่ะ
นะฮะมันยังส่วนที่มันหยาบอยู่ก็ยังมีอยู่ไงไปไปมามาพอไปหลงรู้หลงอะไรก็ยิ่งไป หลงเข้าไปในโลกอีกเข้าไปในกิเลสทั้งโลกหนาตึก นะเพราะมีตัวตนอยู่แล้วมันพลาดพลั้งได้ง่ายประมาทนิดเดียวไปเลยถ้าเชื้อมันยังไม่หมด คนส่วนใหญ่มาหาผมเอาความรู้นั่นแหละ
อืม
ที่ออกไปตั้งตนน่ะลูกศิษย์ในละคุณก็มีมาเอาความรู้เท่านั้นน่ะไม่ได้มาเอาความจริง
ค่ะ
ไม่ได้มาไถ่ถอนตัวเองมันมาด้วยความหากพอมารู้ปั๊บนี่เกิดตัณหา
อืม
พอเกิดธาตุรู้ชี้เห็นแล้วกลับประมาทไง
ค่ะ
ไปหลงเอาความรู้ไปยึดเอาตรงนี้เกิดความอยาก ทีนี้จะเริ่มห่างไกลอาจารย์บางทีจะดูหมิ่นดูแคลนอาจารย์เรื่อยๆนะต่อหน้าพูดดีลับหลังมันดูหมิ่นดูแคลน นั่นแหละมันเป็นกรรมเขาเรียกว่าต่อหน้า ทำเป็นนั่นลับหลังนินทานั่นแหละ คนพวกนี้ยังไม่ถึงธรรมมันเพราะว่าธรรมชาติมันจะจัดสรรนะธรรมะผมคนต่อให้คนเข้ามาพูดดีกับผมขนาดไหน ถ้าเบื้องลึกมันอะ ที่ผมให้ปฏิญาณตนนะ เมื่อไหร่เธอ เอาธรรมะไปหาลาภสักการะ เป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนแรกขอให้ธรรมที่เป็นแก่นจงเสื่อมไปแสดงว่า ไอ้ธรรมะของผมมันรอดูขัดเกลาบุคคลคนนั้น นึกออกไหมฮะต่อให้มันปฏิญาณตน มันก็จะไม่เชื่อเพราะว่าแก่นจะยังไม่ลงหามันนะที่สุดแห่งธรรม พอถึงวันหนึ่งอะพอมันจะผิดสัจจะได้พอมันเห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันก็จะทำอะไรได้นั่นแหละแก่นจะลงโทษมันจะทำให้มันไปไม่ถึงแก่นเพราะแก่นรอมันอยู่ รอว่าเพราะว่าไอ้คนเนี้ยจิตใจมันยังมีลึกๆอยู่นะ ธรรมะผมจะจัดสรรเอง ต่อให้มาอยู่กับผมผมไว้เนื้อเชื่อใจอะไรก็ตามเหมือนลูกศิษย์ที่ผ่านมานะ ถ้าเมื่อไหร่มันคุณจะหล่นเพราะว่าตัวแก่นตัวบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยตัวที่มันพ้นไปจริงๆเนี่ยมันยังไม่ 100% เพราะว่ามันรอบททดสอบของคุณอยู่ การมาอยู่กับอาจารย์วิทย์ลาภสักการะทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะ นะฮะลูกศิษย์ลูกหามันเยอะ ผมอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างไงเพราะตรงเนี้ย นั่นแหละฮะอย่าไปหลงตรงไหนแล้วกันเพราะว่าแก่นมันจะรอฟั่มเธออยู่มันจะไม่ เธอจะไปไม่ถึงบันไดก้าวขั้นสุดท้ายนะฮะ มันรอคนที่มีคุณธรรมเท่านั้นเอง นะฮะถึงจะเดินตามทางผมได้จริงๆมันเป็นบททดสอบนะบางคนกะว่าจะไม่มาเอาอะไรมาอยู่กับผม
อืม
เป็นลูกศิษย์ที่ผ่านมานะ
อือฮึ
ถูกสุดท้ายก็โดน ก็พอยกขึ้นมาแล้วก็โดนกิเลสพวกนี้ดึงลงหมดเลยเดินลาภสักการะคำยกยอสรรเสริญ
ใช่ ค่ะ
ออกนอกทางหมดก็เลยไปไม่ถึงแก่น มันเป็นบททดสอบมันทุกคนต้องผ่านบททดสอบเหมือนอาจารย์ผ่านมานะฮะ นะฮะ ผมจะบอกว่าผมเนี่ย ไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งไหนมันหมดแล้วเพราะว่า สุดชีวิตต่ำสุดก็ผ่านมาหมด <laughs> มันไม่ได้หวั่นไหวกับชีวิตแล้วไง
ค่ะ
สุดท้ายคนเราก็ดำเนินไปด้วยความตายนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็มีหน้าที่มาชี้สอนคน
ค่ะ
ให้คนเห็นไม่ให้คนดับอุปทานตัวนี้อย่าหลง เรามีหน้าที่แค่ เป็นเพียงผู้เดินตาม อย่าไปหลงความรู้เลย อย่าไปตั้งมักใหญ่ไฟสูงอย่าไปตั้งตนว่าตัวเองรู้แล้วเก่งแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายตัวเองก็ไปไม่รอดหรอก
อืม
ก็ต้องไปยึดตรงนู้นตรงนี้ไว้ ยึดความรู้จากที่นู่นที่นี่มา นั่นแหละแล้วก็ยินดีชื่นชมในความรู้ของตัวเองนะ
อืม
แต่เวลามันทุกข์มันกระทบมันไม่คนละเรื่องนะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นมันคือความจริง มันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้นะ ที่เขาบอกว่ารู้ความรู้ตัวหมูเอาตัวไม่รอดนั่นแหละพอถึงเวลาคับขันจริงๆก็โดนกดดันก็ต้องไปหลอกลวงเขา นะฮะ โอเค ก็ ผมก็อนุโมทนานะ ไม่หลงเข้าไปในสิ่งเหล่านี้แล้ว
ก็จะไม่ประมาทในธรรมอาจารย์ฟัง
ก็ ครับผม ก็ฟังจนมันเคลียร์นั่นแหละก็ไม่ใช่ไปยึดธรรมะอาจารย์ไปยึดอาจารย์ว่าจะต้องนั่นอาจารย์พูดไปเพื่อดักไว้เฉยไม่ได้ให้ไปยึดคำพูดของอาจารย์
ค่ะ
คือเพื่อความไม่ประมาทคือต้องอาศัยคำพูดเนี่ยเพื่อเตือนสติ
ค่ะ
เตือนให้มัน มรรคผลนิพพานให้มันถึงที่สุดแห่งธรรมที่พระเจ้าเคยตรัสกับสาวกไว้ว่าพวกเธอทั้งหลายจงตามเรามาเถิดเราจะพาพวกเธอไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม เนี่ยพระองค์พูดในขณะมีชีวิตอยู่นะเพื่อให้ลูก สาวกทั้งหลายไม่ประมาทแล้วก็ตอนพระองค์จะปรินิพพานพระองค์ก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
ค่ะ
เราตถาคตไม่อยู่แล้วไม่มีใครมาพร่ำสอนพวกเธอแล้วเหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ยผมก็จะพูดในคลิปในกลุ่มเสมอนะฮะ
อืมใช่ใช่
ในคลิปก็ผมก็พูดอย่าประมาทในธรรมผมแล้วกัน
ฟัง ค่ะ อืม
เดินตามอาจารย์ที่สุด เพราะว่า ผมก็จะพูดควบคู่กันไว้เลยไงฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ เดินตามอาจารย์ต้องไปให้ถึงที่สุดต้องตามอาจารย์ให้ถึงที่สุดแล้วเธอจะสุดเอง
ค่ะ
ไอ้7 ปีเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงละคิดเป็ด
<chuckles>
คุณวราพรกี่ปี
หนูเริ่มฟังอาจารย์ตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนเมษาค่ะอาจารย์
เมษา
แล้วมาเปิดล็อกเดือนตุลา
นี่ก็ ปีที่แล้วใช่ไหมก็ยังไม่ถึงปีดิ
ค่ะ ก็วันที่11วันที่12เปิดล็อกเดือนตุลา ค่ะก็อีก 2-3 วันก็ปีที่เปิดล็อก
เห็นไหมล่ะ ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
คุณเพนเมื่อวานก็ยังไม่ถึง2 ปีหรอกผมลงคลิปไปว่า2 ปีแต่จริงปีกว่า
ค่ะ
นะฮะปีกว่า ต้องถึงเดือนกุมภาปีหน้าจะถึง2 ปีของเธอ
ค่ะ
นั่นแหละฮะเธอก็มาหาอาจารย์ อาจารย์ไปบ้านครั้งเดียวแล้วไม่เคยเจออาจารย์นะแต่อยู่ในกลุ่มตลอด
อืม
เห็นไหมก็ฟังตลอดพอปลดล็อกไอ้ตัวภาษาสมมุติตอนแรก แล้วหลังจากนั้นก็ รู้แต่ว่ามันก็ยังติดตัวมโนธาตุนี่แหละมันก็เรียนรู้มาตลอดแต่สุดท้ายมันรู้มันเข้าใจหมดแล้วทำยังไงอะ หนูก็เข้าใจหมดมโนธาตุมันเข้าใจมันเข้าใจถูกไงมันไม่หลงยึดเอาความรู้ไงมันหาทางหลุดพ้นไง
ค่ะ อืม
พอสุดท้ายมาเมื่อวานนี้ก็เห็นให้คุณจิ๊บไปเคลียร์เพราะผมฟังดูแล้ว คุยไปหน่อยนึง
<chuckles>
ไม่มีอะไรไม่ได้รับกระแส อะไรก็ ง่ายแล้วนี่หว่าเขาก็
แกเห็นตัวมโนแล้วแต่แกยังไม่เป็นปัญญา
คือเห็นมโนธาตุแล้ว
อืม
มันยังไม่เป็นปัญญา มโนธาตุมันออกมารู้หมดแล้วอะแต่มันคาตัวมันเองไงมันก็เข้าใจหมดอะแต่ทำยังไงคือคาตัวเองไม่ได้ปฏิเสธอาจารย์สักอย่างเลย
อื ม
เข้าใจหมดเลยที่อาจารย์พูดอะแต่มันคาตัวมันเอง
อืม อืม
เพราะมันไม่ได้ไปหลงองค์ความรู้เนี่ย พอมันไม่หลงเอาองค์ความรู้อะไรมันก็รู้หมดแล้วมันก็ไม่ได้ไปยึดเอาเนี่ย มันก็เหลือตัวมันเองไง
อืม
นั่นแหละพอเหลือตัวเองทำยังไงอ่ะเดี๋ยวจะ นี่ไง
<chuckles>
มันจะได้หลุดออกจากตัวมันเอง พอมันเหลือตัวมันเองมันก็เฝ้าระมัดระวังเทียบเคียงดูอยู่นั่นแหละ ผู้เฝ้าดูอ่ะผู้ตระหนักรู้นั่นแหละตัวกิเลสเลย โคตรเง่าสักหลาดแล้วทิ้งยากนะไอ้ตัวเนี้ยมันทำจนชินแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันต้องมีคนชี้ มีคนกระแทกไอ้ตัวนี้หลุดไป ถ้ามันไปกระยิมยิ้มย่อมันไม่สนใจใครไม่มีมึงไม่ต้องมากระแทกกูรู้แล้วมันก็ยึดของมันไว้อยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้พวกธาตุรู้อ่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมปล่อย <chuckles>
มันก็ว่ามันรู้ไงแต่มันหลงอยู่ แต่คนที่รู้ว่ามันไม่ได้ยึดไงมันไม่ได้ยึดตัวความรู้มันก็รู้อยู่อาจารย์แต่มันยังไงอ่ะ
อืม
มันจึงต้องให้อาจารย์ช่วยไง เพราะไอ้ตัวนี้มันละเอียดไงมันแฝง คนเมื่อวานนี้เขาไปเห็นเลยเขาเห็นตัววิ่งฟลืดมาตัวอุปทานนั่นเนี่ย
อืม
ที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ยคลิปเสียง
เออผู้ชาย
เขาจึงนั่น เขาเห็นเองไอ้ตัวเนี้ย
ที่อยู่ป่าอ้อยใช่ไหมคะ <chuckles>
เขาเห็นเอง ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ยะลาเป็นผอ.ก็เห็นเองกำลังจะมาหาผมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยฟังอยู่ใน รถเห็นตรงนี้เลย คุณเล็กเชียงใหม่ก็เหมือนกันไอ้คุณเล็กไอ้พิษณุโลกก็เหมือนกันเห็นเองเห็นตรงเนี้ยแล้วก็มีอีกหลายคนผมจำไม่ได้มันนาน บางคนโทรมาหาผมนี่หลายคนนะไม่ใช่ไปเห็นอาการโพ่งว่างแล้วใช่นะ ว่าโอ้ยโล่งว่างมันไม่มีอะไรไม่ใช่นะ มันต้องเห็นตรงนี้เห็นตรงนี้นี่สว่างตรงเนี้ยตัวมโนธาตุเนี่ย ไอ้ที่โล่งว่างมโนธาตุมันแค่รู้ฟังธรรมะผมมันก็ไปเกิดสภาวะขึ้นมามันก็หลงเฉยๆมันหลงว่ารู้ตรงนั้นน่ะ แค่นั้นแหละ โล่งว่างมันไม่มีอะไรมันพูดอ่ะ นั่นแหละแต่มันมีตัวมันอยู่ไง นั่นแหละ ตัวที่มันบอกว่าไม่มีอะไรมันมีอยู่เต็มๆเลยมึงอ่ะ มึงยังไม่เห็นคำว่าไม่มีอะไรก็คือตัวมึงอ่ะ อัตตาเลยไอ้คำว่าไม่มีอะไรอนัตตาแต่ อนัตตามันพูดออกมาไม่ได้ แต่ไอ้ตัวพูดปรุงแต่งออกมาเร็วมากเลยกิเลสตัวเนี้ยมันไม่ใช่ความคิดนะ มันไม่ใช่ความคิดนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ความจำมันไม่ใช่ความรู้ มันเป็นตัวอะไรบางอย่างอ่ะ
ใช่
เนี่ย ที่มันหลงไปยึดเอา ความคิดชนิดนั้นน่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาความจำชนิดนั้นความรู้สึกชนิดนั้นขึ้นมา นั่นแหละไอ้ตัวมโนธาตุอ่ะละเอียดสุดเลยตัวเนี้ยไอ้ที่ธาตุมโนธาตุธาตุรู้ธาตุนิพพานนิพพานธาตุอะไรเนี่ยมันทั้งหมดแหละหลอกหมดเลย นั่นแหละมายาจิตไอ้พุทธจำแรงอ่ะมันจะปรากฏมาเป็นตัวสุดท้ายเมื่อมันรู้เยอะๆนะฮะผมทำลายตัวนี้อย่างเดียว
อืม
ผมหลอกให้ทุกคนฟังผมก่อนเพื่อผมจะให้ทุกคนเนี่ยเดินตามผมก่อนเพื่อจะปรากฏมโนธาตุตัวนี้ขึ้นมาแล้วผมจะปลดล็อกทีหลังแต่ถ้าใครเห็นได้นะ
ค่ะ
ก็พลิกเลย
พลิกเลย
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมทำอยู่แค่นี้ ส่วนที่ผมทำคลิปออกไปแต่ใครเห็นได้ ก็พลิกเลย ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ ไม่ได้เห็นไม่ได้ก็ต้องมาหาอาจารย์ เท่านั้นเองแล้วคนที่เปิดดวงปัญญาไม่ต้องเสียเวลาอะไรไม่โอ้อาจารย์หนูขี้เกียจ โอ้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หนูไปปลดล็อกเลย เพื่ออาจารย์ปลดล็อกภายในให้เกิดให้ชี้ทางให้หนูได้เดินทางก่อนหนูไม่สนอะไรหรอกหรือผมไม่สนอะไรแล้ว อะไรจะช่างมันตรงนั้นอ่ะขอให้ผมได้เห็นเส้นทางก่อน แค่นั้นเอง นั่นแหละมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็ฟรีอยู่แล้ว1,000 กว่าคลิปอะฟังไปเถอะ ทั้งด่าทั้งว่าทั้งเรื่องเฮฮาปาร์ตี้มีทุกครบ ทุกฟังก์ชันของผมอะทั้งดื่มไวน์สอนไปด้วยก็มี จะมีเมียน้อยผัวน้อยมีหมดเลย
คอมเมนต์นั้นบอกว้าย
มีหมด ทุกครบทุกรสชาติอะ แต่ไม่มีก็คือการแบกศีลแบกธรรมการปฏิบัติการฝึก แบบนี้ไม่มี มีแต่แอนตี้ เพราะฉะนั้นมีอยู่สอง อย่าเสียเวลานะเว้ยเดี๋ยวตายก่อนไปหลงรู้อย่าไปตามรู้อีกเพราะรู้จนคนตัวมึงไม่พ้นหรอกมึงก็สร้างธาตุรู้มโนธาตุอยู่นั่นแหละกูจะบอกเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะพวกมึงจะเป็นเหมือนลุงหวีด บัวเผื่อนสุดท้ายอ่ะ มันทุกข์ไงพอมันรู้เยอะๆอ่ะรู้จนหมดแล้วอ่ะแต่ทำไมลึกๆมันยังมีเราอยู่
ถึงเวลานั้นนะถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้วเขาตัวใครตัวมัน
ใช่ แล้ว ถ้าปามาสอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะตัวนั้น มันจะไม่ยอมแล้วต่อให้มาหาอาจารย์เพราะกรรมวิบากมันขวางแล้วไง ชี้ไปมันก็ไม่ออกมันก็ไม่หลุดออกจากตรงนั้น คนพวกนี้ต้องเอาคนละ 2,000 ล้าน ให้มันสะสมตั้งแต่ชาตินี้ไปอีก100 ชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติสะสมเงินมันไป แล้วผมก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
มันจะไปอีกหลายกับ
ผมต้องแยกภาคเหมือนไอ้พวกไอ้ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายทำนายเนี่ยพระพุทธเจ้ามีหลายภาคไอ้ส้นตีนหมาไม่มีหรอก เดี๋ยวกูจะทำเหมือนมึงเหมือนไซอิ๋วอะ ดึงเส้นผมมา ปั๊บเฮ้ยมึง อีก พันปีมึงมาปรากฏนะอาจารย์วิทย์ แต่อาจารย์วิทย์ตัวนี้ไปแล้ว น่าจะไม่เกิน30 ปีข้างหน้าหรอก อย่างสูงนะเผื่อไว้หน่อยไม่อยากตายเร็ว แม่งทุกวันนี้ก็ออดออดแอดอยู่เดินเสียบเข่าอยู่ เช้า โอเคคลิปนี้จบแค่นี้